อัปเดตตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนอันดับ 1 โคเวนทรีแข่ง 21 นัดมี 47 คะแนนอันดับ 2 มิดเดิลสโบรแข่ง 21 นัดมี 42 คะแนนอันดับ 3 เปรสตันนอร์ทเอนแข่ง 21 นัดมี 35 คะแนนอันดับ 4 มิลวอลแข่ง 21 นัดมี 35 คะแนนอันดับ 5 อิปสวิชแข่ง 21 นัดมี 34 คะแนนอันดับ 6 เฮาซิตี้แข่ง 21 นัดมี 34 คะแนนอันดับ 7 สโต๊กซิตี้แข่ง 21 นัดมี 33 คะแนนอันดับ 8 เลสเตอร์ซิตี้แข่ง 21 นัดมี 31 คะแนนอันดับ 9 ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แข่ง 21 นัดมี 31 คะแนนอันดับ 10 เซาแธมป์ตันแข่ง 21 นัดมี 30 คะแนนอันดับ 11 บริสตอลซิตี้แข่ง 21 นัดมี 30 คะแนนอันดับ 12 เบอร์มิงแฮมแข่ง 21 นัดมี 29 คะแนนอันดับ 13 วัตฟอร์ดแข่ง 21 นัดมี 29 คะแนนอันดับ 14 เร็กซ์แฮมแข่ง 21 นัดมี 28 คะแนนอันดับ 15 เวสต์บรอมวิชอัลเบียนแข่ง 21 นัดมี 28 คะแนนอันดับ 16 ดาร์บี้เคาน์ตี้แข่ง 20 นัดมี 27 คะแนนอันดับ 17 ชาลตันแข่ง 20 นัดมี 24 คะแนนอันดับ 18 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง 21 นัดมี 23 คะแนนอันดับ 19 สวอนซีแข่ง 21 นัดมี 23 คะแนนอันดับ 20 แบล็กเบิร์นโรเวอร์แข่ง 20 นัดมี 22 คะแนนอันดับ 21 พอร์ตสมัธแข่ง 20 นัดมี 20 คะแนนอันดับ 22 ออกฟอร์ดยูไนเต็ดแข่ง 21 นัดมี 19 คะแนนอันดับ 23 นอริชซิตี้แข่ง 21 นัดมี 17 คะแนนอันดับ 24 เชฟฟิลด์เวนเดย์แข่ง 19 นัดมี 9 คะแนน